สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันเสาร์ที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2560 ค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ประจำปีการศึกษา 2557 ถึง 2558 เป็นวันที่สอง ค่ำวานนี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ประจำปีการศึกษา 2557 ถึง 2558 ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ก่อนจะมีเหตุที่เป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของคนไทยทั้งประเทศ โดยวานนี้เป็นวันที่สอง มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์ จำนวน 5 คน มีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์และมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ทั้งในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมจำนวน 4,992 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ได้ส่งเสริมการบริการวิชาการสู่สังคม โดยบูรณาการความรู้กับภูมิปัญญาท้องถิ่น ผ่านกระบวนการวิจัย เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น สู่ความอุดมสมบูรณ์ มั่นคง และยั่งยืน และจัดทำข้อตกลงความร่วมมือแลกเปลี่ยนด้านวิชาการ งานวิจัย และศิลปวัฒนธรรมกับมหาวิทยาลัยทั้งในประเทศ และต่างประเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด เน้นจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ ควบคู่กับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และเสริมสร้างความเข้มแข็งของวิชาชีพครู ให้มีมาตรฐานที่เหมาะสมกับการเป็นวิชาชีพชั้นสูง โดยมุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถในระดับประเทศและสากล เพื่อพัฒนาสังคมและประเทศชาติ อีกทั้งให้มีจิตอาสา อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีความรักและผูกพันต่อท้องถิ่น